โอเคนะครับผมสวัสดีครับนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไปนะครับสำหรับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อสนใจเตรียมสอบนะครับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนาะวันนี้ผมอาจารย์ประวิทย์หวานคมนะครับมาเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ จะมา พาเราทำข้อสอบแบบ Error Detection นะครับคือการหาข้อผิดนะครับว่าข้อไหนที่ผิด grammar ผิดหลักไวยากรณ์ประมาณนี้นะครับ นักศึกษาคงคุ้นชินกับข้อสอบแบบนี้นะครับว่า ก็จะมีประโยคมาให้นะครับ แล้วจะ mark ข้อ A B C D นะครับว่า คำที่เขาขีดเส้นใต้ แล้วก็ระบุเป็น ตัวเลือกเป็น A B C D นะครับ ข้อ1 1ใน 4 ข้อนี้นะครับ จะมีข้อหนึ่งที่ผิดหลักไวยากรณ์ไปนะครับ หน้าที่เราคือหาข้อผิดนะครับ มันถูกอยู่ 3 ข้อนะครับมันถูกอยู่ A B C D เนี่ยมันมีข้อถูกอยู่ 3 ข้อนะครับเราจะมีข้อผิดอยู่ 1 ข้อที่เราต้องหามันให้เจอนะครับ โอเค หลักทั่วไปในการทำข้อสอบนี้ก็คือเราต้องอ่านประโยคให้จบก่อนนะครับ แล้วเรา เข้ามาพิจารณานะครับว่าอะไรมันผิดมันถูกเนาะ โอเคเราดูไปพร้อม ๆ กันนะครับมาดูที่ข้อ 1 ก่อนนะครับ ข้อ 1 Besides his many activities in the service of his country นะครับ comma he found time to be an inventor นะครับ ถ้านักศึกษาเจอข้อสอบแบบนี้นะครับ แต่ละคนก็จะมีกลยุทธ์มีเทคนิค มีเทคนิคในการทำข้อสอบต่างกันนะครับ บางคนก็ใช้การท่องมานะครับ บางคนก็ใช้ หลักการว่าเราต้องดูอะไรก่อนหลักประมาณนี้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะเพียงแต่ว่า ใครจะหาคำตอบได้แค่นั้นเอง หนทางต่างกันนะครับ แต่เป้าก็คือหาข้อผิดให้มันเจอนะครับ เราต้องตัดออกก่อนเนาะในความเป็นจริงเราต้องตัดข้อที่มันถูกออกก่อนนะครับ Besides beside เติม s คุ้นไหม beside beside นี่น่าจะถูกผิดหรือถูกเนี่ย beside beside ที่แปลว่าข้างๆนะครับ อันนี้เขาจะเล่นที่เราระดับคำหรือเปล่าว่า beside ไม่เติม s นะ beside ตัวนี้แปลว่านอกจากนะครับ serve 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 เหมือนกับเสิร์ฟวอลเล่ไหมเนี่ยนะครับ แล้วก็ found inventor นะครับ an inventor หลักการแรกนะครับที่จำก็คือคำที่มันอยู่หลัง article a an the จะเป็นคำนามนะครับแล้ว inventor เนี่ย อันนี้ถูกแล้วนะครับ inventor ว่าจะถูกไหมน่าจะถูกนะครับ inventor inventor ก็คือผู้ประดิษฐ์ผู้คิดค้นนะครับ an inventor หนึ่งคนนะครับ ดีถูกแล้วนะครับ เห็นพ้องด้วยไหม เห็นต่างไหมครับ inventor invent เป็นคำกริยา inventor เป็นคำนามหมายถึงผู้ประดิษฐ์หรือผู้คิดค้นขึ้นมานะครับ besides แปลว่านอกจาก ไม่ได้แปลว่านั่งข้างๆนะครับ ถ้าไม่มี s แปลว่าข้างๆนะครับ beside ตัวนี้เติม s แปลว่านอกจากนะครับA กับ D ถูกแล้วนะครับเหลืออยู่ 50 แล้ว 50 50 อยู่ 2 ข้อไม่ B ก็ C นะครับ ในความเป็นจริงเราไม่มีเวลาคิดขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะจำกัดด้วยเวลานะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังทบทวนให้เรานึกตามลองคิดตามนะครับ ที่คุณคิดกับผมคิดอาจจะต่างกันเห็นต่างกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมนะ แต่ลองคิดดูคิดตามดูนะครับ เราได้หลักข้อแรกแล้วใช่ไหมครับว่าหลัง article a an the เนี่ยความรู้มาเลยนะครับ a an the มันจะต้องเป็นคำนามเพราะแล้ว an inventor เป็นคำนามถูกอยู่ถูกแล้วนะครับ besides นอกจากเติม s ไม่ได้แปลว่าอยู่ข้างๆนะครับ นี่แปลว่านอกจากนี่ก็ถูกแล้วนะครับพอแล้วเหลือข้อ C กับข้อ B นะครับจำได้ไหมว่าหลัง articles a an the มันจะต้องเป็นคำนามใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้มันชัดเจนมากเลย the serve the serve กับ he found found ตัวนี้เป็นช่องสองของช่องสองของ find นะครับอันนี้กริยาที่ถูกอยู่แล้วนะครับพอแล้วเราไม่จำเป็นต้องแปลอธิบายข้อผิดนะครับพอแล้ว A ถูก C ถูก D ก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดข้อ B boy กาเสร็จแล้วเราก็จะได้คะแนนเลย อย่าไปกังวลกับมันนะครับ กาเสร็จแล้วก็ข้ามข้อต่อไป แต่ในฐานะที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ อธิบายได้ว่าที่มันผิดเนี่ยนะครับ มันผิดเพราะว่ามันเอาคำกริยามาอยู่หลังคำ article นะครับ อยู่หลัง article เพราะแล้ว serve ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น service นะครับ แต่เราไม่ไม่เขาไม่มีคะแนนให้นะครับ ไม่ต้องไปแก้ให้เขานะ รู้แต่ว่ามันผิดแล้วก็จบนะครับ แล้วก็ได้1คะแนน แล้วก็ไปข้อต่อไปนะครับจำนะครับ ข้อหนึ่งเราได้เรียนรู้ว่าหลัง a an the จะต้องเป็นคำนาม อันนี้อยู่ผิดที่นะครับเนี่ย serve ตัวเนี้ยนะจะต้องเป็น the service นะครับ โอเค จบเนาะหนึ่งแล้วหนึ่งคะแนนนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ The first two men who tried to repeat his experimental were electrocute A B C D มีหนึ่งข้อผิดครับก็หลักการเดิมเนาะหลักการเดิม who try the first two men who try who เป็นคำเชื่อมตัวนี้ว่าเชื่อมสองคนแรกนะครับ two men who try to repeat repeat หลัง to เป็นกริยาที่ไม่เติมอะไรเลยก็ถูกแล้วนะครับ who เป็นตัวเชื่อมก็ถูกแล้วเนาะเอาสิเหลือ C กับ D นะครับ เราไม่รู้ว่า D แปลว่าอะไรนะครับ แต่รู้แต่ว่าหลัง D were เนี่ยจะต้องเป็น verb ช่อง 3 นะครับ electrocute นะครับ เจอที่ผิดอีกหรือยัง หลักการเดิมเลยนะครับคำนามอ่ะมันจะอยู่หลัง article a an the แล้วก็อยู่หลัง possessive adjective นะครับคำที่มันแสดงความเป็นเจ้าของนะครับเพราะแล้ว experimental เนี่ยนะครับผิดนะมันจะต้องเป็นคำนามนะครับ his experiment นะครับถึงจะถูกต้องเพราะแล้ว A B C A B D ถูกแล้วนะครับ C ผิด ไม่ต้องไปแก้ให้เขานะครับ รู้แต่ว่ามันผิดจบนะครับ แต่เราในฐานะที่เรากำลังติวอยู่รู้ว่ามันผิดเพราะมันเป็นคำนามแล้วมันใช้ผิดไปเป็น adjective นะครับ experimental เนี่ยเป็น adjective เนาะ experiment เป็นคำนามนะครับ ได้อีกแล้วหนึ่งคะแนนไปต่อไปข้อ 3 นะครับข้อ 3 ข้อสุดท้ายก่อนเนาะ He was a person who discovered that lightning was electricity นะครับ เหมือนเดิม a person who two men who เรียนรู้จากกันได้นะเนี่ยนะครับ ก็คือผู้ซึ่งเขาไม่เช็ค who เรานะเขาเช็ค a person นะครับ a person คนคนเดียวคือ he ถูกแล้วนะครับ สมมูลแล้วนะนี่ถูกแล้วนะครับ That lightning was electricity นะครับ lightning คำนามนามโอเคเนาะ that lightning แสงคือไฟฟ้า electricity นะครับสองตัวนี้ถูกแล้วนะครับ A ก็ถูกแล้ว ผิดที่ B <laughs> ผิดตรงไหนรู้ไหมครับ who try อย่างนี้ไหมข้อ2นะครับสอนเราเลยนะ who try มันเป็นหลัง who try ตัวนี้เป็นเหมือนกับประธาน แล้วตัวนี้ต้องเป็นคำกริยาถัดไปก็คือคำกริยานะครับ แล้ว who discovery ต้องตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนมาเป็นคำกริยานะครับ who discover ผู้ซึ่งค้นพบนะครับ who discover โอเคมีผิดนะครับ ผิดเพราะยืนผิดที่นะครับ ตัวนี้เป็นที่อยู่ของคำกริยา แต่เขาเอาคำที่ไม่ใช่คำกริยามาอยู่นะครับ โอเคเนาะโอเคนะครับ